ราคาทุเรียนจันทบุรีวันนี้ โซนขายส่งที่ตลาดเนินสูง ตลาดทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรี อัปเดตราคาล่าสุดจากร้านค้าส่งทุเรียนเฮียแดงเจวิ ณ ตอนนี้มีสายพันธุ์อะไรจำหน่ายอยู่บ้าง ราคาค้าส่งกิโลละกี่บาท มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ สอบถามราคาทุเรียนตอนนี้หน่อยนะครับ ราคาทุเรียนจันทบุรี อันนี้จันจันชัวร์ๆเลยใช่ไหมฮะ
ของจันทร์ค่ะ ของจันทบุรีค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใต้นะ
ไม่ใช่ใต้ค่ะ
เพราะว่าบางคนบอกว่าช่วงนี้ต้องน่าจะเป็นใต้
มันมีใต้เป็นบางบางแผง แต่ตรงเนี้ยคือสังเกตง่าย
อ่า ครับ
ถ้าของจันทร์
อ่า ครับ
คั่วเขาจะสดจะใหม่
อ่า
อ่าหนามจะไม่ช้ำไม่อะไร คือไม่ได้ผ่านการขนย้ายที่แบบเป็นน้ำหนักเยอะๆ กดทับอะไรอย่างนี้มา แล้วก็คือเรา
อ๋อ ครับ
ซื้อขายกันวันต่อวัน
อ๋อ
ทุเรียนจะตัดออกมาช่วงกลางวัน ชาวสวนจะตัดออกมา หรือว่าสายตัดที่เขาไปเหมาในสวนจะตัดออกมา
ครับ
แล้วก็เย็นก็คือมาขายตามตามกล่องกล่องส่งออก แล้วก็เหลือจากกล่องส่งออก ก็เอามาขายในตลาดตกไซส์ คือตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดตกไซส์ภายในประเทศ
อ๋อ
ค่ะ มันก็จะมีแม่ค้ามารับซื้ออีกทีนึง
ก็คือ ครับ
ราคาก็จะแล้วแต่ตกลงกัน
อ๋อ ครับ
เอ่อเกณฑ์การซื้อขายมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าราคาจะเป็นมาตรฐานคือเท่ากันทุกสวนหรือทุกแปลงหรือทุกลูกแต่มันอยู่ที่มาตรฐานของของของทุเรียน
อืม ครับ ครับ อ่า
อยู่ที่เกรดของทุเรียนทรงสวยหนามสวยอ่ะอันนี้ก็จะราคาดี
ครับ อ่า
แต่ถ้าเออพอใช้ได้เนื้อเอ่อโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นเบญจพรรณ
ครับ
ก็จะเป็นเนื้อหนึ่ง
อืม
ที่แม่ค้าตลาดแม่ค้าสายแกะใช้คือเบญจพรรณคือเนื้อหนึ่ง
ครับ
เบญจพรรณก็จะเป็นพวกกระดุมชะนีพวงมณีก้านยาวนกกระจิบ
อ่า
อ่ากบชายน้ำอะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะ
ครับ
ค่ะมันแล้วก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์โบราณอ่าสายพันธุ์พื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นพวกเนี้ย
อืม อ๋อ ครับ
จะเป็นเนื้อหนึ่ง
เนื้อหนึ่ง
ต้องเนื้อหนึ่ง
อ่า
ถ้าเป็นเบญจพรรณต้องเนื้อหนึ่งจะเป็นมูซันคิงอะไรพวกนี้ต้องเนื้อหนึ่ง
เนื้อหนึ่งถึงจะอะไรฮะถึงจะ
ถึงจะอร่อย
อ๋อถึงจะอร่อย
อ่าแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่นิยมกินเนื้อห่ามๆจะกินคือสุกกำลังกิน
ครับ อันนี้ร้านอะไรนะครับพี่
ร้านเฮียแดงเจวิค่ะ
เฮียแดงเจ๊เออเฮียเฮียที่ว่าเฮียไม่อยู่แล้วคือ
เฮียไม่อยู่แล้ว <laughs> อยู่แต่พี่
เฮียคือไปไหนฮะ
เฮียแดง
ไปไหนฮะ
เฮียเฮียเขาเขาทิ้งภาระไว้เขาเขาเขาทิ้งธุรกิจไว้ให้แล้วเขาก็ไปแล้วเฮียเฮียไม่สบายเฮียเป็นมะเร็งเฮียไปแล้วเฮียเสียแล้ว
อ๋อเฮียเสียแล้ว
ก็เพิ่งเสียยังไม่ได้ปี
นะครับ อ๋อโอเคก็เลยเดี๋ยวพี่พี่วิ
จ้ะ
นะครับพี่วิเฮียเสียแล้ว
อืม
นะครับโอเคทีนี้อ่าเดี๋ยวราถามราคาแล้วกันนะตอนนี้ตอนนี้มันวันที่สิบหกใช่ไหมครับ
สิบหก
วันนี้หวยออกด้วย
วันนี้หวยออก วันนี้รอลุ้นอยู่รอลุ้น
วันนี้หวยออกด้วย
รอลุ้นรอลุ้น
นะครับอ่ะราคาทุเรียนจันทร์ล่าสุดตอนนี้นะครับ
อันนี้กระดุมตกไซส์เก้าสิบบาท
อ่า เก้าสิบนี่คือราคาปลีกหรือราคาส่งครับ
ราคายกยกคือราคาส่ง
ยก
ของพี่นี่คือยกเข่งช่างแต่ว่าถ้า
ยกเข่งเลย เก้าสิบบาท
ถ้าขึ้นไปถ้าเอาขึ้นขึ้นรถแล้วเจอท็อปเอาออก
ครับ เจอท็อปคือเจอยังไงท็อปท็อป
ลูกไหน เปลือกเน่าเปลือกเน่า
ไฟท็อป ไฟท็อปนะฮะ
ใช่เอาออก
อ๋อ เอาออก
แล้วก็ลูกไหนคิดว่าไม่แก่
ครับ เออ
คุณก็เอาออกมาเลยเราให้โอกาสคือแต่ว่าไม่ได้ให้คัดทรง
เอา ครับ
ไม่ได้ให้แบบว่าเออฉันจะเอาแต่ลูกทรงสวยทั้งหมดเพราะเวลาเราซื้อมาเราก็คัดทรงเขาไม่ได้คือต้องช่วยมา
ไม่ ไม่ได้ เราต้องบอกมา
มันก็มีสี่ภูห้าภูสามภูแต่ว่าถ้าภูน้อยๆก็จะไปเป็นเบอร์กระดูกอย่างนั้นก็อีกราคาหนึ่ง
อ๋อ ครับอ่ะ
ไปอีกเกรดหนึ่ง
อ่ะอันนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้
อันนี้อันนี้พี่ส่งอยู่เก้าสิบ
เก้าสิบนี่คือสายพันธุ์อะไรแล้วเนี่ย
กระดุมทอง
กระดุมทอง อันนี้ยกเข่งนะ ราคายกเข่งเก้าสิบบาท
ค่ะค่ะ
นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ครับ
อันนี้อันนี้กระดุมทองแต่เป็นเบอร์เล็กปนกระดูกเขาเรียกกระดูกเป็นเคอะไรเงี้ยพี่ก็จะส่งอยู่เจ็ดสิบบาท
อ่า เจ็ดสิบ
จ้ะ
นะครับ แต่ต้องยกเข่งนะ
ค่ะแล้วก็อันนี้นกกระจิบ
นี่คือราคายกเข่ง ครับ
อันนี้นกกระจิบแต่วันนี้
อันนี้มีน้อย
วันนี้ได้แต่ วันนี้ได้เบอร์เล็กมาพี่ก็จะส่งอยู่
อืม
เก้าสิบถึงร้อยแล้วแต่ว่าลูกค้าบางทีพี่บอกร้อยหนึ่งลูกค้าบอกเออ
ครับ
ต่อเก้าห้าได้ไหมเก้าสิบได้ไหมถ้าเราอยากขายเราปล่อยได้เลยคือถ้าเรา
อ๋อ ครับ
เราคิดว่าเราได้กำไรบางที
อ่า
บางทีก็ถัวเฉลี่ยกันไปบางทีก็ขายทุน
ครับ อ๋อ
เพราะว่าบางอย่างมันไว้ไม่ได้หลายวันเดี๋ยวสุก
ไม่ได้นาน อืม นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับพี่
อันนี้กระดุมนั่นแหละเหมือนกันกระดุมกระดุมมีเก้าสิบเหมือนกัน
กระดุมเก้าสิบ เก้าสิบเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันนี้พี่
ก็กระดุมเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็เก้าสิบ
จ้ะ
ตอนนี้กระดุมอยู่ที่เก้าสิบนะครับ
เก้าสิบอันนี้หมอนทอง
อ่า หมอนเป็นไงครับ
หมอนทองก็ ตอนนี้พี่ขายอยู่คือร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบ
แต่ถ้ามันก็มีว่าถ้าเกิดลูกค้าบอกเอาทั้งหมดยกสองเข่งอะไรเงี้ยพี่ก็อาจจะลดราคามาสองบาทกิโลกรัมละสองบาทจากร้อยสามสิบก็เหลือร้อยยี่สิบแปด
ครับ อ่า อ๋อ ครับ
อ่าเพราะว่า
อืม
เราซื้อมาอาจจะร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าแล้วแต่ว่าเราไปซื้อมาอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเราจะบวกเท่าไหร่
อ่า ครับผม อ่า อันนี้ก็คือราคาอัปเดต
อัปเดตวันนี้
นะครับที่อ่า ที่จันทบุรีนะครับส่วนเอ่อ อยู่ล็อตไหนนะเนี่ย ล็อก ล็อกไหนครับ
อ่าพี่
มีเลขล็อกไหมฮะ
ตรงนี้เขาเรียก
ถ้าค้าส่งไม่มีเลขล็อกเหรอ จะเห็น เห็นถ้าค้าปลีกมันจะมีเลขล็อกด้วย
ค้าปลีกมีเลขล็อก
เออ
ตรงนี้เขาจะปักหมุดมาว่าหน้าตึกเขียว
อ๋อ
ในตลาดเนินสูงตรงนี้ตึกเขียวเขาจะเรียกตึกเขียวในตลาดเนินสูง
หน้าตึกเขียว เอ่อ ที่ไงนะพี่
ที่วิค่ะ
ถ้าปักหมุด
ปักหมุดแผงเฮียแดงเจวิ
ปัก ปักหมุด แผงเฮียแดงเจวินะครับ เปิดทุกวันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดตลอดปีใช่ไหมพี่
เปิดทั้งปีค่ะแต่ว่าโทรมาติดต่อได้เพราะถ้าไม่ใช่ฤดูกาลจันทร์อาจจะมีของน้อย
เออแผงอื่นแผงอื่น มีไม่ครบ ไม่พอ เอ่อ
อาจจะไม่มี
ไม่เยอะอ่า นะครับ ก็โทร โทร โทรก่อน
โทรก่อนค่ะ
นะครับ อ่า งั้นเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหกแปดหนึ่งสี่เก้าเก้าหกหนึ่งค่ะ
ครับ อ่า นะครับ เจวิ
ค่ะเจวิค่ะ
เจวิ นะครับ อ่า ก็โทรมาก่อนนะครับ
ค่ะ
โทรปรึกษาได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
อาช่องอาชีพ ถ้าเกิดอยากจะทำทุเรียนขาย
ปรึกษาได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องเงิน
ยกเว้นยืมตังค์นะครับกับเครดิตสองอย่างตอนนี้
ใช่ จ้ะยกเว้นยืมเงินกับซื้อทุเรียนเครดิต
เออ เออ
ตอนนี้ปิดปิด
ปิดแล้ว
ปิดเครดิตก่อนค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณเจวินะครับที่มาให้ความรู้นะครับกับพวกเรานะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเจอนะเออถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนนะครับอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอเคยาวเลยพี่ก็เลย